นี่ค่ะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรแบบเฮานะคะ ที่อยากสิปลูกผักกวางตุ้งไว้กินหรือไว้ขายก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ คือหนึ่งเดือนเฮาก็มีผักไว้กินแล้วค่ะเฮ็ดง่ายๆแบบนี้เลยค่ะโดยที่น้ำก็บ่ต้องหดหญ้าก็บ่ต้องฉีดหญ้าก็บ่ต้องถอนนะคะ วิธีดูแลก็บ่ได้ยากเลยค่ะหนึ่งเดือนน้ำเพิ่นก็จะลดนะคะเฮาก็คือเติมน้ำลงไปแค่นั้นเอง จากที่เฮาหย่อนลงไปนั่นก็คือ เติมปุ๋ยแค่รอบเดียวนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนะคะ นี่ค่ะพอหนึ่งเดือนแล้วเฮาก็มารอเก็บกิน แล้วก็เก็บขายได้เลย วิธีปลูกของเฮานะคะนี่ ปลูกกะกล่องโฟมนะคะหนึ่งกล่องต่อสิบห้าลูกนะคะ วิธีเก็บของเฮาก็บ่ได้ยากเลย เก็บง่ายๆ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องหญ้าก็บ่มีสะดวกสบายในการปลูกนะคะ ลงทุนอยู่ค่ะ แต่ว่าลงทุนแค่ครั้งเดียวเองนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็แค่ซื้อเมล็ดปุ๋ยเล็กๆน้อยๆก็สามารถดูแลไว้กินยาวๆเลยนะคะ หลังจากนี้สาวเต่าก็สิมาเก็บผักก็สิมาเก็บให้เบิงว่าวิธีเก็บสาวเต่านี่ <laughs> มันสิเก็บง่ายแบบใดนะคะ นี่ใส่เวลาบ่ถึงห้านาทีนะคะ เวลาเก็บแต่ว่าเพิ่นกรอบแห้งนะคะ วิธีการดูแลของเฮาศัตรูพืชหลักๆก็จะมีเพลี้ยหนอน ช่วงหนาวก็สิเป็นหนอนนะคะ ช่วงร้อนก็สิเป็นเพลี้ยนี่นะคะ วิธีเก็บของเฮาก็บ่ได้ยากการดูแลของเฮาก็คือเฮาก็สิใส่ชีวภัณฑ์นะคะ ชีวภัณฑ์ของเฮาก็สิใส่แค่สองอย่างแค่นี้นะคะ เป็นชีวภัณฑ์สารสกัดจากพืชนะคะก็สิมีกำจัดหนอนและก็กำจัดเพลี้ยนะคะกำจัดหนอนก็สิมีหลายอย่างนะคะก็สิเป็นหนอนคืบกระหลำหนอนใยผักหลายๆต่างๆ แบบนี้นะคะกำจัดได้นะคะถ้าจะเป็นพวกเพลี้ยก็สิเป็นมดแมลงหวี่นะคะ ตัวนี้เฮาใส่ได้ดีแห้งเพราะว่าเฮาใส่ป้องกันทุกๆเจ็ดวัน หรือว่าถ้าแค่ปลูกกินก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ใดปลูกขายจำเป็นต้องใส่ตัวนี้ใส่ดีแห้งค่ะ เพราะว่าเฮาใส่กันอยู่นะคะเนาะวิธีการดูแลของเฮาก็มีแค่ซ้ำนี่ส่วนเรื่องแมลงของของเฮาก็คือยังบ่มีนะคะ เพราะว่าแมลงเนี่ยถ้ามันมีก็ให้มันกินไปก็ดีนะคะ เพราะว่ามันปลอดสารเห็นหลายๆคนที่พี่น้องเพิ่นว่าปลูกผักในกล่องโฟมนี่บ่มีหนอนบ่มีเพลี้ยบ่มีแมลงค่ะ มีค่ะ มีคือกันค่ะ แต่ว่าคือบ่หลายนะคะ เพราะว่าปุ๋ย เอ บี ของเฮานี่เป็นสูตรเข้มข้น เหมือนแบบเพิ่นได้รับสารอาหารเต็มที่ เพิ่นก็คือต้านทานโรคได้สำหรับผักของเฮาก็ง่ายๆนะคะ วิธีการที่เฮาเก็บหนึ่งกล่องสิบห้าต้นนี่นะคะ ได้หนึ่งกิโลเลยเลยค่ะ ถ้าพี่น้องสนใจที่อยากสิปลูกคือเฮาก็สามารถทำตามได้นะคะ หรือพี่น้องสนใจเมล็ดพันธุ์ของเฮานะคะ ชุดปลูกของเฮามีให้นะคะ ถ้าพี่น้องสนใจก็พิมพ์เข้าว่าสนใจหรือว่าทักแชทเข้ามาหาเฮาโดยตรงได้เลยเด้อจ้า